วันหนึ่งอะประมาณกี่ถ้วยคะ ประมาณได้ไหม
ไม่ได้นับเลยพี่
ถึง200ไหมคะ
น่าจะได้อยู่มั้งคะพี่
โห200ถึง300ชามต่อวัน
ได้อยู่เนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TingNet Family นะคะ วันนี้ติ้งก็จะพามา <laughs> กินอีกแล้วนะคะ ตอนแรกติ้งจะเปลี่ยนว่าติ้งเน็ต พาชิมแล้วนะคะ ก็คือนี่ค่ะติ้งวันนี้ติ้งอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะ วันนี้อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้นะคะ ก็ผ่านมาถ่ายงานที่นี่นะคะ ก็เลยแวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะคะ กินง่ายนะคะ ไม่หรอกติ้งชอบด้วย โอเค เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะ ลองพิมพ์มาได้เลยนะคะ มันก็น่าจะขึ้นแมปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในกันนะคะ อันนี้คือเมนูนะคะ น้องซิลินมาทานอีกแล้วนะคะ ผ่านมาถ่ายงานที่นี่นะคะ ก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ บรรยากาศในร้านนั่งสบายนะคะ ก็จะมีห้องแอร์ ให้นะคะแล้ว ก็จะมีด้านหน้านะคะ รองรับได้หลายคนอยู่นะคะ น้องซิลินกินอีกแล้ว เมนูมีหลากหลายนะคะ ก็จะมีผักมาให้ นี่
ไม่เอาไม่เปิด ตามเลย
มันเป็นชามใหญ่ไงว่าจะลองกินชามใหญ่ด้วยกันก่อนนะ
อืม
กินชามใหญ่ด้วยกันก่อน เพราะว่ามันเป็นชามใหญ่ถ้วยใหญ่
อืม
แล้วทีนี้ก็มาตักแบ่งกันเขาจะมีถ้วยให้นะคะ ทางร้านมีครบเลยนะคะ มีตำป่า นี่ <laughs> นะคะ มีตำทุกตำนะคะ แต่ตอนนี้ติ้งสั่งตำป่านะคะ กลิ่นปลาร้านัวมาก
แซ่บๆเลยค่ะ
แล้วอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นพวกติ่มซำนะคะ ติ่มซำแล้วก็อาหาร อ๋อ ร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสเยี่ยมเลยค่ะ ติ้งก็ไม่กินผงชูรสนะคะ ขออนุญาตนะคะ กำลังจัดน่าจะเป็นของเราเลยนะคะ เครื่องแน่นๆนะคะ
แม่เขาอร่อย เขาอร่อย ค่ะ ตอโซดาหนึ่ง แล้วก็แอปเปิลโซดาหนึ่ง
ค่ะ
แม่ตำป่าเผ็ดกลาง
บรรยากาศข้างในนะคะ
สตรอเบอรี่โซดาหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วนะคะของเรา
โอเคค่ะ
โอ้ พี่เจ้าของร้านใช่ไหมคะพี่คนสวยอ๋อพี่เจ้าของร้านนะคะนี่พี่คนเจ้าของร้านสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เข้ามาเกะกะในข้างในครัวมากเลยนะคะก็อยากถ่ายบรรยากาศนะคะไปให้เพื่อนๆดูนะคะ วันหนึ่งประมาณกี่ถ้วยคะ ประมาณได้ไหม
ไม่ได้นับเลยพี่
ถึง200ไหมคะ
น่าจะได้อยู่มั้งคะ
โอ้200ถึง300ชามต่อวัน
ได้อยู่นะ เพราะว่าก็
เพราะเสาร์อาทิตย์จะเยอะเยอะปกเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่
ตกอยู่ประมาณ300ชามต่อวันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวนี่ประมาณ200ชามต่อวันได้ไหมคะเนี่ย ถึงไหมถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ย
พอได้
ได้อยู่นะคะแล้วแม่ตำส้มตำเนี่ยวันหนึ่งประมาณกี่ครก
โอ้ เยอะอยู่ค่ะ
ถึง100ไหม
อ๋อไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงนะคะใกล้เคียงแม่บอกใกล้เคียงแม่ไม่กล้าพูดนะคะแม่ไม่กล้าพูด โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทานกันข้างในเลยนะคะเอาบรรยากาศรอบๆมาให้ดู เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ซิลินซิลินชอบเส้นนี้ค่ะ เอาไม่เอาโอเค
เอาน้ำซุปใส่
นิดหน่อยใส่นิดหน่อย อันนี้ทำให้น้องซิลีนนะคะไม่มีผงชูรสนะคะ กลัวเผ็ดใช่ปะกลัวเขาปรุงใส่เผ็ดใช่ไหม
ไม่ร้อน น้ำซุปร้อน
เอาเลยค่ะทานได้เลยคุณยายทานได้เลย ส้มตำน่าทานมากนะคะ
ตำป่า
อาป่าลองชิมเลย ชิมบอกเพื่อนๆ โอ้ดูสี
น้ำปลาร้าหอมมาก
น้องหน้าน้องซิลิน
มา
น้องซิลินยังไม่2 ขวบเลยใช้ตะเกียบเป็นแล้ว <laughs> เก่งมาก แต่ป้าป๋าคีบให้ค่ะให้ป้าป๋าคีบให้
กินอาจารย์ให้หมดก่อนเกิด
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะก็เลยคนเยอะนะคะเลยไม่กล้าเอาขาตั้งกล้องมาเดี๋ยว รบกวน บริเวณ ข้างๆนะคะ โอเค ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ ก่อนและหลังหมดภายในพริบตานะคะ อันนี้สั่ง ติ่มซำเพิ่มอร่อยไหมคะ น้องซิลินอร่อยไหม อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมากๆนะ อร่อยมากๆอร่อยมากๆ
กินเองเก่งมากๆเลย ค่ะ ไหนลองอ้ำสิ อ้ำยังไงคะ เรียบร้อย ขน้ำเปล่าลีนหน่อย เช็ดชู่ลีนหน่อย
เก็บนี่เลยก็ได้
วางร้อนนะลูก
ไม่เก็บนี้เลย
ไม่เอาค่ะ
น้องซิลินระวังร้อนแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
ร้อนร้อน
ค่ะ
ขอบคุณครับแค่นี้ก่อนก็ได้
ขอบคุณค่ะซิลินขอบคุณพี่ใช่ไหมคะเก่งมาก
เดี๋ยวเอานี้เอาให้
ดีลี ดีลีนี่ไม่ไหวแต่
ซาลาเปามาแล้ว ร้อนนะคะระวัง
เก็บ
หมูแดง
อืม ร้อนไหม โอ้น่ากินมาก ซิลินกินซาลาเปาไหม ไม่เอาโอเคซิลินคอยกินเส้นอันนี้นะกินให้หมดนะ กินให้หมดนะโอเคค่ะ
เก่งมากมาฟังก่อน
น้ำลีนโอเคค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เป็นห้องแอร์พี่เจ้าของร้านสวยมาก บรรยากาศ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ
อ่า
เข้า ไทยชนะคนละครึ่งนะคะ เข้าทุกอย่างเลยนะคะ ช่วงนี้
เราเที่ยวด้วยกันก็เข้าค่ะ
เข้าทุกอย่างเลยนะคะ
235ค่ะ น้ำเปล่า1 ขวดนะคะ
ครับผม
จ้ะสวย
<laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะกับร้าน ชามไม้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะที่ร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้น้องซีรีนลาไปก่อนนะคะ กับคุณยาย บ๊ายบายค่ะ